งพี่น้องเอ้ย แลงข้าวแลง 5 โมงครึ่งแล้ว5 โมงครึ่งแล้ว อ่ะกินเข้าไป กินเลย กินแล้วก็นอน ปิดไฟนอน ปิดไฟนอนหรอ ไข่เจียวพี่น้อง <laughs> อุ่นแกงไว้ตั้งแต่เที่ยงจนหูกคิงเดี๋ยวนี้พอใหม่หมอหมด ย่องเอ้ย ไม่ได้กินแล้ว
อุ่นเนาะ
อุ่นแกงอะนะ ต้มจิ้นน่ะน่ะ อ๋อ จะหูกคิง เหม็นหยังล่ะไผอุ่นหยังไว้อะออกไปอะเป็นว่าหม้อตัวเก่า ดีนะเปิดแก๊สเบาๆไงไม่ใช่เปิดวู้วู้วู้นะ เบาวู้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 ไว้นะตั้งแต่เที่ยง
ใช่หมอนะ
เออตั้งแต่เที่ยงคุณเนี่ย เลยไม่ได้กินไม่ได้กินเลยมาทอดไข่เจียว
ใช่ แล้ว
ทอดไข่เจียว น้อง เจียวไข่ เข้าไปฉลองวันเกิด
ใส่มือมาหอดพระเจ้าบอก
เข้าไปฉลองวันเกิด
ไอ้
เฮาก็ไม่ได้กินกับเขา
บ้านได้ถึงหน่อย
ฉลองวันเกิดไผมันมาให้มัดแขนเมื่อเช้าเนี่ย
ไอ้
ยังมาหู้อีก
ใส่อะ
มาแมนไผมัดแขนไผเมื่อเช้าเนี่ย
เออ คิดตอนได้
เออ
ก็เกิด
จีนจะปิ่นนึงอะมั้งก็ หืม จีนกินเดียวก็ปิ้วมาหานะ วันเกิดน้อง คุณแม่ก็กินไข่เจียว วันเกิดของลูกคือวันทุกข์ของแม่ ทุกข์อ่ะ กินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ ข้าวกับไข่เจียว แมวกับทางอิงอิงอิงอยู่หั่นน่ะแมวอ่ะ ของเต็มกระบะก็บ่กิน มาฮ้อง ล้ำก่อน กินข้าวให้หมดถ้วย เด้อ จะได้แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงนะคะ พรุ่งนี้ต้มพะโล้บ่ พะโล้หูหมูอ่ะ ซื้อเมื่อวานยังไม่ได้ทำ ฮะ
ได้มากค่ะลูก
จะต้มยังไง ต้มเค็ม ต้มเปื่อยๆ อะนะ ต้มเค็มนะ น่ะ หน้ากากหมูอ่ะ ที่เขาเป็นวันเลยทำกิน ยังไม่ได้ทำ พรุ่งนี้วันอาทิตย์
เช้า แต่แกไม่หอดมือ เขายังอยู่อีกเนี้ยหรอก อยู่เนี่ย อยู่กรุงเทพฯ อยู่เนี่ย
กรุงเทพฯ กรุงเทพฯ พรุ่งนี้วันที่ 26 กินเข้าไปนะคะ กินเข้าไป เป็นไง กินให้อิ่มนะคะ เดี๋ยวจะไปเอาข้าวให้หมาอีกต่างหาก หมาก็รอกิน ไม่ให้มันมาฝั่งนี้นะ ขี้คร้านถูบ้าน ให้มันนอนในกรงมันพุ่น ไม่ใช่ปล่อยมาข้ามมาฝั่งนี้นะ มันอยู่ฝั่งนู้นแหละ บ้านพ่อมันเป็นบ้านแล้ว อ๋อ ขี้ตมขี้โคลนเนี่ย แล้วขี้โละขี้โคลนเนี่ย มันก็ไปนอนมาแล้วก็มา นอนแม่อย่างนั้นน่ะ ลำก่อ ลำเนาะ ยังมาถามว่ากินข้าวหยัง 6 โมงละ จะ 6 โมงละ มาถามมากินข้าวหยัง ข้าวแลงนะคะคุณแม่ ข้าวแลง ข้าวแลง วันนี้วันเสาร์ ไม่มีสัญญาณ เอ๊ะทำไมไม่มีสัญญาณวะ แม่บอกว่าไม่มีสัญญาณ เรื่องบอก จะไป ซ่อน มีอยู่นะกำลังไฟ เชื่อมต่อ บนรีโมท กดสอง กด 62 ให้ใครมาดูให้น่ะ ให้ใครมาดูให้น่ะ ไอ้แก้วก็บ่อยู่ จะให้ใครมาดูโทรทัศน์ให้น่ะ พี่น้อง ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป